กัดเป็นเหยื่อลิกดิกสีแดงนะตัวนี้ยกไม่ไหวเลยบอกไว้ก่อน นี่ครับผม ไซส์5ไม่อยู่นะตัวนี้ โอ้ยโดน โอ้ยหลอกเอาอยู่ อุ้ยใหญ่ครับ เรียบร้อย อู้ หาโลบอยู่นะครับ นี่ครับผม ไซส์5ไม่อยู่นะตัวนี้ เอ้ย โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้ผมขอขึ้นฝั่งก่อนมันใหญ่นะครับเดี๋ยวจะถ่าย กัดเป็นเหยื่อลิกดิกสีแดงนะตัวนี้ยกไม่ไหวเลยบอกไว้ก่อน นี่ครับ ลิกดิกสีแดงนะครับ หนักมากน่าจะมีเกิน5ครับผมตัวนี้ ต้องเอามารีวิวบนฝั่งไม่กล้ารีวิวบนเรือนะครับผมกลัวมัน <laughs> กระโดดหนี โอเคครับฝากไว้ด้วยครับเหยื่อลิกดิกงานชะโดครับผม จัดไปวัยรุ่น